จะมองอะไรก็สดใส ถนนทางนี้น่าสนใจ ทำอะไรเราก็ทำยิ่งมั่นใจ เพราะเราเป็นเรา ก็สนุกไปแน่นอน ฉันชอบอะไรที่อ่อนหวานแต่ถ้าจะเปรี้ยวก็เต็มที่ เราเป็นสุขใจที่แบบนี้ที่ได้ทำตามใจตัวเอง ไม่เดือดร้อน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะนำความน่ารักสดใส
มาให้คุณผู้ชมในทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้
ในรายการ
Strawberry Cheesecake โอ้ยเดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะจะพูด Strawberry Cheesecake อย่างเดียวมันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Strawberry Cheesecake Evolution
อย่างที่บอกเลยนะว่าตลอดเดือนกันยาเนี่ยนะจะมีแต่เทป Strawberry Evolution ทั้งเดือนเลย
แล้วละจ้ะเพราะว่าเราเนี่ยนะก็สตาร์ทเทปแรกไปแล้วกับเทปอร่อยเด็ดเจ็ดแห่ง
อร่อยเด็ดอีกเจ็ดแห่ง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับสาวๆ ก็ได้นำ mission ที่เคยทำมาแล้ว กลับมาทำอีกครั้ง ในชื่อว่าอร่อยเด็ดอีกเจ็ดแห่งสาวๆ ก็สวาปามเอ้ยกินกันอย่างอร่อยอร่อยทีเดียวอะ
และผู้ชนะก็ได้แก่ไมแดนแล้วก็มินครับ
พวกเราสองคนเนี่ยนะจ๊ะ ผู้ชนะยังไงล่ะ
กลิ่นอายของผู้ชนะยังอบอวลอยู่เลยอ่ะ
ไม่ต้องเลย ถ้าวันนั้นนะ ถ้าไม่หิวและแอบกินข้าวต้มไปสี่ชามนะอืมชนะชัวร์
พูดถึงวันนี้กันดีกว่า รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยนะ เราอยู่กันที่ไหน
รู้สิ เพราะตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
Festival
ทุกคนว่าแต่เรามาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
วันนี้เนี่ยนะ เรามาที่นี่กันเพราะว่าเรามารอสิ่งนี้เลย เราอยากรู้ยังว่า mission ของเราคืออะไร อยากรู้ mission ของเราในวันนี้ก็คือ อดนอน on tour
และนี่คือ mission ที่นำกลับมาทำอีกครั้ง แต่ว่าเป็นอดนอน on tour ครับไปอดนอนกันในรถบัสกันแล้วกันนะจ๊ะ ใครอยู่จนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนชนะ
รางวัลของเราใน mission นี้นั่นก็คือ เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง โอเค เอาว่าพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมพร้อมอยากได้เงินหมื่นหรือยัง อยากได้แล้วขึ้นรถบัสกันเลย
และ mission อดนอน on tour ครั้งนี้ก็รับเริ่มต้นตอน แปดโมงเช้าว่าแต่ว่า
สาวๆก็จะไปไหนกันเดี๋ยวมาติดตามช่วงหน้าจ้า
ช่วง Strawberry News
กลับมาอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์กันเช่นเคยค่ะ
นี่พี่จูรู้จักท่า horse dance ป่ะ
โอ้มาก็กังนัมสไตล์ไงทำไมจะไม่รู้จัก
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ใครเขาไม่รู้จักก็เชิญแล้วล่ะจะมา เพราะว่าเพลงนี้นะ เอ็ม วี นี่นะเขาฮิตฮอตถึงขั้นว่าติดอันดับหนึ่งใน music video chart ใน YouTube เลยนะจ๊ะ แล้วก็ใน iTunes เนี่ยนะ
อืม
เรียกได้ว่าติดอันดับต้นๆของประเทศอเมริกา นิวซีแลนด์ แคนาดา ไต้หวัน โอ้โห เรียกได้ว่าแทบจะทั่วโลกเลยแหละ
โอ้โหพี่จูรู้ขนาดนี้แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงเป็นกังนัมสไตล์
นั่นน่ะสิ
ก็เพราะว่ากังนัมสไตล์นี่นะเป็นเพลงในอัลบั้มชุดที่หกของ พี เอส วาย หรือปาร์คแจซังนั่นเองแล้วกังนัมนี่นะเป็นย่านธุรกิจชื่อดังในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เลยนะแล้วที่เขาเอามาทำเป็นเพลงเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยนะต้องการจะสื่อช่องว่างระหว่างความจนและความรวยของคนเกาหลีใต้นะคะแล้วจุดที่กระชากใจคนดูนั่นก็คือท่าเต้น
โอ้ อ๋อ
horse dance นั่นเองขอบอกว่าใครที่ดูแล้วแซ่บเวอร์ท่านี้
อ่ะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่ามาวันนี้เราจะมาเป็นสตรอเบอรี่กังนัมสไตล์ดีกว่า
เออ
เริ่มจากนี่เลยใส่แว่นดำ
อืมมาหนึ่ง
สอง ทำท่าคาวบอย สามทำท่า horseback เออ สี่ทำท่าจบ เออโอ้ไม่นี่
อีกรอบเออ
ดูดู YouTube ทุกวันเลยปะเนี่ย
เอาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ YouTube เขาขึ้นไประดับหนึ่งขนาดนี้ใครไม่ดูก็เชยแล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าพูดถึงเกาหลีปกติเราจะนึกถึงกิมจิแดจังกึมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครก็นึกถึงเรื่องน้ำสายเออแต่ว่าเอ้ยพูดถึงแล้วถ้าเกิดว่านึกถึงเมืองไทยขึ้นมาเราจะนึกถึงอะไร
ถ้าเป็นเมืองไทยเหรอ
อืม
คิดถึงช้างอ่ะ
ช้างใช่ไหมแล้วเราจะโปรโมทยังไงดีอะ
อืม ก็ในเมื่อเกาหลีเขามีกังนัมสไตล์ใช่ไหมเราก็ต้องมีไทยแลนด์สไตล์เป็นแบบช้างสไตล์อ่ะเข้าใจไหม
อ๋อ ช้าช้างสายฮะ
ใช่แปรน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 เรามาขี้ช้างกัน
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะไมค์พี่ว่ามันก็ก็เก๋ดีนะ
ก็นี่ไงมันกะจะทำเป็นช้างสไตล์ลง YouTube เผื่อเป็นอันดับหนึ่งบ้างแบบทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
เออดีดีเรามาข่าวต่อไปกันดีกว่า
โอเค
ใครนะคะที่มีฝันนะคะอยากจะเป็นดารานักแสดงพิธีกรพรีเซนเตอร์นะคะฟังทางนี้เลยค่ะเพราะว่าบริษัทดวงมารีมณีจันทร์เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเปิดรับสมัครน้องๆวัยทีน
ที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีทั้งชายและหญิงขอย้ำอีกรอบนะคะที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีทั้งชายและหญิง
บุคลิกดีหน้าตาดีมั่นใจนะคะมีความสามารถเนี่ยก็ส่งคลิปแนะนำตัวเข้ามานะคะเห็นทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างค่ะพร้อมแสดงความสามารถพิเศษนะคะความยาวไม่เกินสามนาทีค่ะแล้วก็ส่งเข้ามาได้ที่ strawberry tv at hotmail dot com ค่ะ
โอกาสดีๆแบบนี้อย่าพลาดกันนะจ๊ะ
และตอนนี้จะมาเราก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนั่นก็คือ Strawberry Evolution พวกเราเนี่ยนะคะก็ได้คัดสิบเทปที่โดนใจพวกเราเนี่ยนะให้เพื่อนๆเนี่ยได้โหวตกันและเทปที่ได้นำกลับมาทำใหม่แล้วก็ออกอากาศในวันนี้นะนั่นก็คือเทปอดนอนแต่ว่าตอนนี้นะเราต้องมาจับรายชื่อผู้โชคดีกันก่อน แสดง คุณสิริพรทองคำฟูค่ะ โอ้ยินดีด้วยค่ะ
รับของรางวัลเก๋ๆจากทางรายการไปเลยนะคะ
และช่วงหน้านะคะเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมเทปอดนอนของเรานะคะ เรียกได้ว่าเทปนี้เนี่ยรับรองความแบบว่าความทรมานเออใครจะหลับคนแรก
เออจริง
กติกาจะโหดแค่ไหน มีอะไรมาแกล้งพวกเราบ้างเนี่ย
ประเด็นคือใครจะหลับท่าไหนดีกว่า
ไอ้ยาถ้าอยากรู้นะคะ ต้องไปพบกันในช่วงหน้าค่ะ
Cheesecake.